สวัสดีครับครูพักลักจำbypingpongนะครับผมกลับมาพบกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพื่อนๆนะครับผมต่อซับแยกนะครับผม ทำจุดต่อเนาะทำจุดเสียบซับแยกนะครับให้กับบอร์ด ZK-TB21 นะครับผมก็เข้าใจได้นะว่าบางท่านที่ผมลงคลิปไปคือเป็น HT21 AS21 นะครับผม แต่ก็เอาเป็นว่าคือถ้าไม่เข้าใจเนาะก็ ทำตัวแยกไปเลยเนาะนะฮะเพราะว่ามันทำเหมือนกันนะครับมันทำจริงแล้วมันทำเหมือนกันแต่ว่าก็เข้าใจนะครับว่าบางคนบางท่านก็อาจจะไม่เข้าใจเนาะอยากเอาบอร์ดนั้นเลยนะครับมาทำแล้วก็ให้ดูเลยนะครับโอเคนะครับไม่เป็นไรก็เดี๋ยวทำให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมมานะครับผมก็คือบอร์ดของเราเนาะ TB21 นะครับ แล้วก็ ซ็อกเก็ตตัวผู้แบบนี้นะครับผม3ขานะครับผมแบบนี้นะเอาไว้ต่อซับแยกนะครับ แล้วก็ C นะครับผม C มีขั้วหรือไม่มีขั้วก็ได้นะครับถ้ามีขั้วก็แบบนี้นะครับผมก็ค่าที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นไม่10ไมโครก็22ไมโครนะครับตัวนี้เป็น22ไมโครนะครับผม22ไมโครฟารัดนะครับ แล้วก็ R 470 โอห์ม2ตัวนะครับผมกี่วัตต์ก็ได้นะครับผมก็ไม่ต้องใหญ่มากนะครับตัวนี้เป็น1/2วัตต์นะครับ ใช้1/4วัตต์ก็ได้นะครับ1วัตต์ก็จะใหญ่หน่อยเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะครับผม R 100K นะครับอันนี้คือเอาไว้เพิ่ม gain sub bass นะครับผมนะฮะเพิ่ม gain เบสนะครับให้มันดังขึ้นเนาะ ครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวมาเริ่มทำเลยนะครับ ก็ชุดนี้นะฮะชุดRC นะครับที่ผมจะเรียกนะครับเป็นวงจร RC นะครับก็เดี๋ยวเอา R นะครับผม R นะครับมัดกันอย่างนี้เนาะเดี๋ยวเริ่มต้นเลยนะครับ เตรียมชุดนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเตรียมชุดนี้ก่อนแล้วกันเนาะ R นะครับผม1ข้างนะครับผมมัดรวมกันเลยนะครับ1ให้เป็น1ขาอย่างนี้นะฮะ แบบนี้เนาะ นี่นะครับ นี่เดี๋ยวก็เหลือไว้2ฝั่ง2ขาอย่างนี้นะครับ2ขานี้นะครับผมเราก็จะเอาไปเข้า ที่ C นะครับผมที่เป็นขั้วบวกนะครับผมถ้ามีขั้วเนาะก็เข้าที่ C เป็นขั้วบวกเนาะทั้ง2ขานะครับผม นะฮะแบ่งกันนะครับแบ่งกันเนาะโอเคเดี๋ยวผมทำก่อนนะครับ แล้วให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งเนาะ แล้วก็ตรง จุดนี้นะครับผมจุดนี้เดี๋ยวเราเอาไปลงที่บอร์ดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอถอดเพลทด้านบนออกนิดนึงนะครับผมเพื่อให้เราทำงานนะครับสักครู่นะครับ ถอดฝา เคสออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนต่อไปนะผมที่เราจะหาก็คือหาจุดที่มันเป็น ground นะครับผมจะอยากให้วางตัว จุดต่อซับแยกนะครับอยู่ข้างๆด้านนี้นะฮะแบบนี้นะครับ ข้างๆตรงนี้เนาะก็เดี๋ยวหาก่อนนะครับว่าตรงเนี้ยตรงไหนเป็น ground นะครับ ก็วัดเทียบกับขั้วลบเลยนะครับ เปิดก่อนนะฮะ วัดตีดเนาะวัดตีดเนาะก็คือวัดตีดก็คือถึงกันเนาะ ตรงนี้ ground หรือเปล่า ตรงนี้เป็น ground นะครับ เดี๋ยวผมจะลองขูดตรงนี้นิดนึงนะฮะ ขูดเพื่อจะดูว่าตรงนี้มันเป็น ground หรือเปล่า เพื่อให้เห็นทองแดงนิดนึงนะครับ นี่นะฮะ เห็นทองแดงนะขาวๆนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับกล้องลงนิดนึงนะครับผมสักครู่นะฮะ ประมาณนี้เนาะ นี่นะครับผม จิ้มลบนะครับผม แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ถึงกันไหมโอเค ถึงกันเนาะ โอเค ถึงกันนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะวางเจ้าตัว ที่เป็นจุดต่อนะครับผม ไว้ตรงนี้นะฮะ ก็คือเอาให้เหมือนกับคล้ายๆเนาะ ไม่เหมือนหรอก คล้ายๆกับ บอร์ดที่มันมีจุดต่อซับแยกเนาะ อยู่ตรงนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยว mark จุดแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ mark จุดไปนะครับผมว่าเราจะให้มันอยู่ตรงไหนเนาะ ให้มันลงมาตรงไหนนะครับ แถวๆนี้แล้วกัน mark จุดเรียบร้อย ก็ทำการ เปิดหน้าเลยครับผม เปิดหน้ามันเลยนะครับ เปิดหน้าก็คือ สีดำๆเนาะที่เขาเคลือบมานะครับผมที่บอร์ดนะฮะ นี่นะครับ ให้เห็นเป็นทองแดงนะครับผม ทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ทำช้าๆเนาะ แล้วก็ confirm วัดอีกหนึ่งรอบนะครับผมว่ามันใช่ ground จริงหรือเปล่านะครับ โอเค มั่นใจครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ใช้ตะกั่ว ลงไปเติมเลยนะครับผมเพื่อทำเป็นจุดบัดกรีนะครับ หัวแรงดีๆนะฮะ ผมใช้ยี่ห้อฮาโก้ครับผม แล้วก็ตะกั่วผมใช้ยี่ห้อเป็นอุลตร้าคอครับ ผมจะบอกทุกคลิปนะครับว่าผมใช้อะไรนะฮะ โอเค นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวจุดต่อนะครับผมไว้ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็งอข้ามันลงมานะครับผม งอข้ามันลงไปด้านล่าง งอไปเลยนะครับ เพิ่มความแข็งแรงนะครับผม เพราะว่าเรา ยึดกับบัดกรีกับบอร์ดตรงนี้นะครับ มันจะแข็งแรงดีนะฮะ โอเค แล้วก็ทำการเติมตะกั่วไปนะครับ เติมตะกั่วไปที่จุด ตรงที่เราจะบัดกรีนะฮะ ผมจิ้มฟักนิดนึงเนาะ เพราะว่าให้มันติดง่ายๆนะครับ แบบนี้นะฮะ เห็นไหมครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ก็เอาจุดต่อนะครับผมมาวางเลยนะครับ ก็เอาเล็งให้ดีนะฮะว่าให้มันอยู่แบบขอบพอดีเนาะ ทีวีก็ทำง่ายอยู่นะครับ เพราะว่าพื้นที่มันเยอะอยู่ โอเค บัดกรีไปเลยนะครับ จุดไหนที่มันไม่ชัดแม้อะไรก็เดี๋ยวผมจะมาให้ดูอีกทีย้อนหลังนะฮะ ไม่เป็นไร นี่ยังโผล่หน่อยหนึ่งเนาะเดี๋ยวขยับนิดนึงครับ นี่ฮะเอาให้มันขนาดนี้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับผมบัดกรีลงไปแล้วดูนะความแข็งแรงนะเห็นไหมฮะ จับยกได้เลยนะครับจับยกได้เลยก็คือมันแข็งแรงดีนะครับ เพราะว่าเราบัดกรีติดกับทองแดงคือถ้าหลุดคือหลุดทั้งแผงเลยนะฮะ โอเคนะครับผม และต่อไปนะครับ ต่อไป <coughs> เราก็จะเอา วงจร RC เนี่ยนะครับผมมาต่อนะครับผม มาต่อนะครับ เดี๋ยวผมเอา C ต่อก่อนเนาะ ซึ่งแล้วก็เอาเป็นว่า จุดที่เราจะทำการ เอาสัญญาณออกมานะครับ จะเอามาต่อกับ R ที่มัดรวมกันนี้นะฮะ1เส้นนี่นะครับผมเราจะเอาออกมาจาก เราจะต่อมาจากนี่นะครับ ตรง R42 ตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะฮะ ตรง R42 ตรงนี้คู่นี้หรือว่าขา1หรือขา2ของตัว Op Amp ก็ได้นะครับผม สองขานี้มันติดกันนะครับผมเชื่อผมหรือเปล่าผมลองให้ดูนะฮะ ดูนะครับ ขา1กับขา2นะครับ มันถึงกันอยู่เนาะซึ่งมันจะต่ออยู่กับ R42 ฝั่งนี้ C90 ฝั่งนี้ ถึงกันขา2ก็เช่นเดียวกันนะครับ R42 C90 โอเคเพราะฉะนั้นเราต่อตรงไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอา C ไปใส่เนาะพอ C ไปใส่ปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้มันบังเห็นไหมฮะมันบังตรงนี้เห็นไหมครับ มันบังเนาะพอมันบังปุ๊บเนี่ยเราจะไม่สามารถเอาลงมาได้แล้ว เนี่ยเห็นไหมฮะมันจะบังเนาะมันจะบัง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือ หาสายไฟมาต่อไว้ก่อนนะครับ ต่อไว้เพื่อที่จะเอามาใช้งานทีหลังนะครับผม ต่อไว้ก่อนนะฮะ ต่อให้มันหลบๆไปก่อนนะครับ ทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็ผมจะพยายามทำเรื่อยๆเนาะ จะได้ไม่รวบรัดมากนะครับอาจจะยาวหน่อยนะคลิปนะฮะ ก็ดูกันไว้นะครับ โอเคเติมตะกั่วที่ขาที่หนึ่งผมจะต่อจากขาที่หนึ่งนะครับผม ของ op amp นะครับ การทำจุดต่อแบบนี้มันดียังไงมันก็ดีก็คือ เวลาเราดึงสายอะไรต่ออะไรเนี่ยมันก็ไม่ต้องมากังวลว่ามันจะโดนอุปกรณ์พวกนี้นะครับ นี่นะฮะ ผมบัดกรีลงไปที่ขา1ขา2เลยนะครับผม แบบนี้นะครับ นี่ เอามันหลบไปก่อนนะฮะ เอามันหลบไปก่อน เพื่อจะดึงสายมาใช้งาน โอเค ลำดับต่อไปนะครับ ผมก็จะทำการ บัดกรีตัวคาปานะครับผม เติมตะกั่ว เติมตะกั่วไปที่ขาก่อนนะฮะ ขาของตัวซ็อกเก็ตนะครับผม ซ็อกเก็ต3ขาเนาะ เติมตะกั่วไปเพื่อที่จะเอาตัว C มาต่อนะครับ มันจะได้มี ตะกั่วไว้บัดกรีง่ายๆนะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วก็ C ที่เราจะเอามาต่อนะครับผมก็คือเป็น C ขั้วลบนะครับผม ขานี้เราจะต่อที่ขั้วลบนะครับ ใช้ขั้วลบของ C มาต่อนะครับผม นี่นะฮะ ขั้วลบก็คือมีแถบสีดำนะครับ ถ้าแบบไม่มีขั้วก็ฝั่งไหนก็ได้นะครับ บัดกรีลงเลยนะครับ ตรงไหนไม่ชัดก็นั่นนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีนึงเนาะ ที่ผมบอกนะครับ บัดกรีติดไปเลยนะครับ C แบบนี้นะครับ จะเลื่อนหนึ่งขาเนาะ แบบนี้นะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับผมก็มาลงเลยนะครับ ขั้วลบเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือสัญญาณเนี่ยจะเป็นแบบ1ออก2นะครับผม มันเป็นโมโนเนาะ เสียงเบสไม่ใช่สเตอริโอเหมือนเสียงกลางนะครับ นะ เมื่อกี้เราไปเลยนะครับ นี่แบบนี้นะฮะ ให้เป็นคู่กันอย่างนี้นะครับ โอเคครับผม ต่อไปนะครับ เราก็เอา R นะครับผมมาต่อที่ขั้วบวกของ C 2ตัวนี้นะครับผม นะฮะ C ตรงนี้ก็เลือกค่าหนึ่งค่าเนาะ งอออกมา งอออกมาครับผม แบบนี้นะฮะ แล้วก็ตัดเอาที่พอเหมาะพอควรพอนะครับ ที่เราจะบัดกรีเข้า R เนาะ โอเค เติมตะกั่วไปนิดนึงนะครับผม สังเกตนะครับ ผมใช้ฟลักช่วยนะฮะ ฟลักมันก็คือ น้ำยาช่วยประสานนะครับผม นี่นะฮะ โอเค มีนกมาบินโชว์ด้วย อันนี้นะครับ แล้วก็ R นะครับผมมาวางนะครับผม ความยาวประมาณไหนก็ประมาณเอานะครับ ประมาณนี้ก็ตัดออกเลยครับผม ให้มันพอดีพอดีนะฮะ โอเค เติมตะกั่วครับผมที่ R นะครับ เติมทั้งหมดเลยนะฮะ ทั้ง R ทั้ง C เนาะ เพื่อที่จะให้มันบัดกรีได้ง่ายขึ้นนะครับ แบบนี้ครับ เติมตะกั่วเรียบร้อยนะฮะ บัดกรีเข้าไปเลยครับ แบบนี้นะครับ ปัว ปัวเรียบร้อยครับผมอยู่แล้ว เห็นไหมฮะขาดตรงนี้ถ้าเราไปบัดกีตรงนู้นที่เราจะเอาไปบัดกีมันก็จะบัดกียากนะครับผมบัดกียากเนาะ เราก็เลยจะต้องทำการต่อสายฮะที่ผมต่อออกมาไว้รอนะครับ เนี่ยสายเนี้ยเส้นนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็มาเข้าที่ R นะครับผม ของชุดนี้นะครับ โอเคนะฮะ โอเคตรงนี้ก็คือมันยาวไปเนาะก็ตัดออกไปครับ นี่นะฮะ แล้วก็ทำการเติมตะกั่วครับผม เติมตะกั่วไว้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาสายไฟมาต่อนะที่เราดึงออกมาไว้นะครับ ความยาวสายไฟแค่ไหนก็ประมาณเอานะครับ ผมเอาประมาณนี้แล้วกัน ก็ตัดออกครับผม ตอนแรกก็คือตัดเพื่อไว้นะครับผมไม่เป็นไรเนาะยาวไม่เป็นไรนะครับ ยาวดีว่าขาดนะครับผม แล้วก็ปอกสายไฟนิดนึงครับ ระวังนิดนึงนะฮะ ในการปอกสายไฟเนาะ เรียบร้อยครับ เติมตะกั่วลงไป ถ้าใครอยากสวยงามก็ใส่ท่อหดนิดนึงก็ได้นะครับนี่ก็ไม่เป็นไรแค่นิดเดียว จุดต่อมันนิดเดียวนะครับผมไม่เป็นไรนะฮะ แล้วก็โค้งขึ้นไป บัดกรีนะครับผม นี่ครับ เรียบร้อย แบบนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอากงเอากาวมาหยอดก็ค่อยว่ากันอีกทีเนาะมันจะได้ อยู่ดีมีแรงนะครับผมมันจะได้ไม่ขยับไปมานะครับ นี่แบบนี้นะครับผมก็ได้จุดต่อซับแยกแล้วนะครับเดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับผม ก็คืออยากให้เกณฑ์เบสมันเพิ่มนิดนึงเนาะก็คือจากค่าเดิมของมันนะครับ ที่ R40 เนี่ย R40 ของตัวบอร์ด TB21 นะครับค่ามันอยู่ที่ 85C ก็คือ 75K นะครับผม 75K ตั้งหารด้วย 10K ตรงนี้นะครับ ก็ประมาณ 7.5 นะครับผม 7.5 เท่าเนาะก็คือกำลังขยายอยู่ที่ประมาณ 7.5 เท่า เราจะเอาเปลี่ยนก็คือ R 100K นะครับมาใส่ตรง R40 นะครับผม 100K หาร 10นะ100หาร 10 ก็เท่ากับ 10ครับผมก็เพิ่มมาเป็น 10 เท่านะครับกำลังขยายเนาะ ถ้าใครจะใช้110 120 130 150 ก็แล้วแต่นะครับก็ไปทดลองกันดูนะครับว่าเสียงที่ได้มามันเพิ่มขึ้นมากหรือเปล่านะฮะ มากบางทีมันมากจนเสียงบี้ก็ไม่โอเคเนาะก็ถ้าเราไม่เปลี่ยนที่ R40 เนี่ยก็ไปไล่เปลี่ยนที่ตรง R29 R30 ก็ได้นะครับผมเอ้ย R29 ไม่ใช่สิ R36 R37 นะครับ R36 R37 ก็คือเปลี่ยนให้ค่ามันลดลงเนาะจาก 10K ก็เหลือเป็น 9K 4.7K อะไรเงี้ยก็เอาตัวนี้มาตั้งแล้วก็หารด้วยตัวนี้ เอ้ยตัวนี้ตั้งหารด้วยตัวนี้นะครับ ก็จะได้เป็นกำลังขยายของชุดเสียงเบสนะครับผมเนาะโอเคนะครับ ก็ไปลองกันดูนะครับผม แต่ว่าตรงนี้ผมใช้แค่ 100K พอนะครับผมกำลังพอดีนะฮะเปิดดังๆแล้วมันไม่แตกไม่ขีบไม่อะไรนะก็โอเคนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนตรงนี้นะครับ R40 เนาะ R40 นะครับผม R40 เนี่ยมันต่อขนานนะครับผมอยู่กับตัว C94 นะครับ คำว่าขนานคือหัวกับหัวท้ายกับท้ายเนี่ยมันบัดกรีถึงกันอยู่นะครับ แบบนี้เนาะ นี่นะครับ จุดบัดกรีใช่ไหมฮะ มันหัวท้ายเหมือนกันนะครับผมมันบัดกรีติดกันอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย R ที่เราจะเอาใส่นะครับผมจะไม่ใส่ตรงจุดที่เราทอดนะฮะผมจะมาต่อตรงที่ C94 นะครับ เพราะว่าที่ C94 มันมีอุปกรณ์เนาะมันจะมีความแข็งแรงกว่านะครับผมเวลาเราไปโดนเรื่องอะไรเงี้ยมันก็จะได้ไม่หักไม่ล้มนะครับ ไม่ปิ้นไม่ลอกนะครับผม ถ้าบัดกรีตรงจุดปิ้นลอกไอ้ตรงจุดปิ้นที่เราทอดเนี่ยมันจะทำให้หลุดง่ายนะครับ แต่ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเราไปมือบอลโยกเล่นก็อาจจะทำให้สีแตกก็ได้นะครับ ส่วนวิธีการลง R ของผมนะ ผมจะไม่ลงตั้งแบบนี้นะครับ ผมจะลงแนวนอนเนาะแนวนอนก็คือ ให้มันอยู่แนวระนาบเนาะแนวเรียบนะครับผม แนวเรียบนะครับ ถามว่า เพิ่มแล้วมันดังขึ้นจริงหรือเปล่า อันนี้ ผมเองก็บอกไม่ได้ว่า ไม่ได้พิสูจน์ให้เห็นว่ามันเพิ่มหรือไม่เพิ่มยังไงเนาะแต่ว่าเท่าที่ทดลองมา เท่าที่ไปถามผู้รู้พี่กันเนี่ยครับผม ก็เขาก็ได้บอกให้เปลี่ยนตัวนี้นะครับผม แล้วก็ ผมทดลองจริงแล้วก็เสียงโอเคนะครับ เสียงดังขึ้นนะฮะ เพื่อนๆถามว่าแล้วถ้าเพิ่มเกณฑ์ขยายตรงนี้แล้ว ที่บอร์ดซับแยกเพิ่มอีกได้ไหม ก็อยู่ที่เรานะครับผมเพิ่มอีกก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเพิ่มมากไปก็ได้นะครับผมเสียงมันก็จะ ไม่โอเคนะครับ เพราะว่าวงจรเขาออกแบบมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับ นี่นะครับผมวางแนวนอนอย่างนี้นะครับ โอเค แบบนี้นะครับผมแบบนี้นะฮะ เป็นแค่ตัวนี้ตัวเดียวพอ โอเคนะครับ แล้วก็ อย่างที่ผมบอกไปนะครับเมื่อกี้นี้ก็คือผมไม่สามารถทดลองให้ได้ว่ามันดังเพิ่มขึ้นหรือมันดังน้อยลงจากค่าเดิมยังไงนะครับแต่ว่าอยากให้ไปลองทำกันจริงๆนะฮะว่ามันดังเพิ่มขึ้นจริงๆครับผม โอเคนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ทดลองเปิดเพลงแล้วก็มีอะไรมาจับสัญญาณให้มันดูว่าสัญญาณเพิ่มขึ้นไหมเท่า จากวอลลุ่มเท่าเดิมอะไรเงี้ยนะฮะโอเคครับผม ก็ให้โฟกัสที่จุดต่อซับแยกนะครับ โอเค ตอนนี้ ติดตั้งจุดต่อซับแยกเรียบร้อยแล้วก็เปลี่ยน ตัวเพิ่ม gain เสียงเบสเรียบร้อยแล้วนะครับ ลำดับต่อไปก็คือการต่อซับแยก แล้วก็ test เสียงกันครับว่ามันดังปกติหรือเปล่า เสียงดังหรือเปล่าที่ต่อออกมาเนี่ย โอเคนะครับ สักครู่นะครับผมไปเตรียมอุปกรณ์แล้วก็ต่อสายลำโพง แล้วก็จะมาเปิดให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ สักครู่ครับมาครับผมมา test กันนะครับว่าที่เราต่อซับแยกเนี่ยมันดังหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมใช้เป็นบอร์ด ZK 2001นะครับผมทำการ bridge mono นะครับผมเปิดเลข1นะครับผมเพื่อ bridge mono เนาะ แล้วก็เลข2คือเพิ่ม gain นะครับผมเพิ่ม gain ขยายนะฮะก็สำหรับตัวนี้นะครับผมก็เป็นบอร์ด2001ก็คือข้างละ100 วัตต์2ข้างนะครับผมนี่นะฮะ แล้วก็ทำการ bridge mono ก็จะเป็น200 วัตต์1ข้างนะครับผมทำการต่อสายด้วยนะครับ เหมือนกับ3002เลยนะครับผม ตัวนี้คือถ้าไม่ต่อสายแล้วก็ไม่ได้ใช้ bridge mono ก็จะเป็นข้างละ100 วัตต์นะครับผมเป็น sub bass เนาะ แล้วก็ตอนนี้ผม bridge mono เนาะเป็นจากตัวเนี้ย50 50นะครับผม50 50คือเสียงกลางแล้วก็เอาตัวนี้คืนเป็น200 วัตต์นะครับ ถ้าเป็น3002 600 วัตต์ก็จะมันจะสูงเกินมันดังเกินนะฮะ เราเอาความพอดีนะครับ ก็ <coughs> ทำการต่อซับแยกนะครับ ผมก็คือจุดต่อที่เราเตรียมไว้เนาะ นี่นะครับ เสียบมาเลยครับผม แล้วก็ มาเสียบที่บอร์ดซับแยกนะครับ ตัวนี้ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ทำการเสียบสายลำโพงเรียบร้อยแล้ว ต่อสายไฟเข้าแอมป์ครับ ต่อสายไฟเข้าซับแยกครับ เปิดครับผมทั้งคู่ เชื่อมต่อแป๊บหนึ่งนะฮะ ดิ้งดิ้งดิ้งละ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดเพลงให้เพื่อนฟังนะครับผม ชื่อเพลงว่า ยาพารานะครับ ปิดเสียงทุกอย่างก่อนนะฮะ ปิดเสียงเบสเสียงกลางนะครับ เปิดเพลงครับ อ้าว แป๊บหนึ่งนะฮะ ไม่ยอมเชื่อมต่อให้ผมเหรอ เชื่อมต่อไปแล้วนะฮะ แต่ว่ามัน เพลงมันไม่ดังมาที่นี่นะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ เชื่อมต่อใหม่แล้วครับ ดึงดึงละ โอเค ดังแล้วฮะ งงเลยเมื่อกี้นี้
เป็นอย่างน้อ
test นะครับว่าเบสมันจะดังหรือเปล่าเนาะ
บอกอ้ายได้บ่
ผมขอจิ้มๆเล่นๆก่อน
ดี เจ้านั้นมี เรื่องทุกข์ใจอิหยัง จึงมีน้ำตาไหลอาบหน้าเป็นทาง
ดังนะครับผมเบสดังแล้วนะครับ
อ้ายเห็นเจ้านั่ง กอดเขาแล้วเมื่อใจลอย บอกอ้ายแน่ เพื่อซอยอีหยังเจ้าได้
เดี๋ยวรอเสียงเบสแป๊บนึงนะครับ
ถึงบ่มากมาย ช่วยผ่อนคลายสักหน่อยก็ยังดี อยากกอดอยากโอบ ซับน้ำตาที่มี บ่อยากเห็นเป็นแบบนี้ ให้อ้ายเข้าไปรักษา ได้บ่ ให้อ้ายนั้นเป็นผู้ช่วยเจ็บ
เบสมาแล้วนะครับผม
ลบรอยข่วนเล็บที่เขาให้มา
เปิดเบสครับ
ให้อ้ายนั้นได้เป็นคือยาพาราคอยช่วยรักษา ช่วยบรรเทาความเจ็บที่ได้มาจากเขา
ดังนะครับผมผมลองปิดสวิตช์ช่องเบสนะครับดูนะฮะ
อ้ายสิรักษา ให้
เงียบไปแล้วนะครับผมเปิดครับ ดังแล้วนะครับ
บอกอ้ายแน่ เพื่อซอยอีหยังเจ้าได้ ถึงบ่มากมาย ช่วยผ่อนคลายสักหน่อยก็ยังดี
เอาเสียงกลางออกแล้วกันนะ
อยากกอดอยากโอบ
อยากให้ฟังอะไม่ใช่อะไรฮะอยากให้ฟังว่าเบสมันดังดีๆ
ซับน้ำตา ที่มี บ่อยากเห็นเป็นแบบนี้ ให้อ้ายเข้าไปรักษา
นี่ครับเสียงเบสนะครับผม โอเคครับผม ดังปกติดีนะครับ ปรับได้ปกติครับผม Frequency หรือว่า Volume Bass นี่นะฮะ โอเคครับผม เอาเสียงกลางเข้านิดนึงแป๊บนึงนะฮะ
ให้อ้ายนั้นเป็นผู้ช่วยเจ็บลบรอยข่วนเล็บที่เขาให้มา
เรียบร้อยครับผม สำหรับการ ทำจุดต่อซับแยกของบอร์ด TB21 นะครับผมให้เหมือนกับ TB21F อะเนาะ <laughs> ก็ทำแบบนี้นะครับผม โอเคนะครับผมขอบคุณมากๆที่เพื่อนๆดูจนจบคลิปนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆหลายๆท่านนะครับผมที่อยากมีซับแยกสำหรับตัวบอร์ดเก่าๆอย่างเช่น TB21 ตัวเก่า HT21 ตัวเก่า AS21 ตัวเก่านะครับผมทำเหมือนกันเลยนะครับจุดเดียวกันนะครับผมในการโมเพิ่มเกียร์ขยายและก็ต่อซับแยกนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปสวัสดีครับบ๊ายบาย
อ้ายสิรักษา ให้เอง ให้อ้ายได้เป็น คือยาพารา คอยช่วยรักษา เจ้าเด้อ
เพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยนะครับผมก็ทักมาทางเพจ Facebook นะครับผมครูพักลักจำbypingpongเลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมแล้วเจอกันครับ